IMF หรือว่ากองทุนการเงินระหว่างประเทศก็ต้องหาผู้อำนวยการคนใหม่นะครับเมื่อโดมินิก สตราสคานยอมลาออกขณะที่สู้คดีที่ถูกกล่าวหาว่าละเมิด ทางเพศกับคนทำความสะอาดของโรงแรมชื่อดัง ที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าสื่อมวลชนฝรั่งเศสยอมรับแล้วครับว่าจากนี้ไปเนี่ยการทำข่าวเกี่ยวกับคนที่เป็นสาธารณบุคคลในชีวิตส่วนตัวโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงนั้น คงจะต้องมีความคึกคักมากขึ้นเพราะว่าที่ผ่านมานั้นวัฒนธรรมฝรั่งเศสกับอเมริกานี่ต่างกันมากเลยครับถ้าเป็นนักการเมืองอเมริกาเนี่ยไม่ว่าจะมีภรรยาหรือว่าไปมีแอบกุ๊กกิ๊กกับใคร จะเป็นข่าวตลอดแต่ว่าฝรั่งเศสนั้นสื่อมวลชนถือว่าชีวิตส่วนตัวโดยเฉพาะเรื่องผู้หญิงเรื่องมีเมียน้อยเรื่องไปเที่ยวโสเพณี ไม่เป็นข่าวเท่าไหร่แต่กรณีของโดมินิก สตราสคานเนี่ยทำให้สื่อมวลชนฝรั่งเศสต่างยอมรับครับว่า ไม่ได้ทำหน้าที่ในการตรวจสอบพฤติกรรมหรือว่าความประพฤติของนักการเมืองเพียงพอเพราะว่าอย่างกรณีของโดมินิก สตราสคานเชื่อไหมครับว่าหลายปีก่อนเนี่ยเคยมีคอลัมน์เขียน วิจารณ์เขา ว่าทั้งหมดอะไรเนี่ยเขาดีหมดเก่งกาจสามารถมีความรู้ความอ่านสมควรอย่างยิ่งที่จะไปเป็นผู้อำนวยการ IMF แต่มีจุดอ่อนคือ เรื่องผู้หญิง เขียนไว้นี่หลายปีแล้วนะครับเขาบอกเอาคอลัมน์นี้มาดูเนี่ยยืนยันเลยแต่เขียนไปอย่างนั้นก็เถอะสื่อมวลชนฝรั่งเศสไม่ติดตาม ทั้งที่รู้ว่าเคยมีกรณีที่ นักข่าวสาวเคยจะฟ้องเพราะว่าไปลูบไปคลำไปทำอะไรเขาระหว่างที่สัมภาษณ์หรือว่าพอไป IMF แล้วก็มีคดีอื้อฉาวว่าไปท้องกับผู้หญิงทำงานที่อยู่ในสำนักงานของตัวเอง แต่สื่อฝรั่งเศสไม่เคยเจาะไม่เคยวิเคราะห์เรื่องนี้จึงทำให้โดมินิก สตราสคานกล้าหาญชาญชัยทำเรื่องใหม่จนอื้อฉาวกลายเป็น ทำลายอนาคตเลยครับเพราะว่าเดิมทีเนี่ยเขาซึ่งเป็นสมาชิกพรรคโซเชียลิสต์ของฝรั่งเศสเตรียมจะเสนอตัวแข่งขันตำแหน่งประธานาธิบดีแล้วนะครับ แต่ว่าพอเจอเรื่องนี้ก็เป็นอันว่าอนาคตดับวูบลงไป ทำให้สังคมฝรั่งเศสโดยเฉพาะสื่อมวลชนฝรั่งเศสต้องคิดทบทวนบทบาทตัวเองครับว่าต่อไปนี้การรายงานเกี่ยวกับความประพฤติส่วนตัวของนักการเมืองของคนที่อาสามาทำหน้าที่ให้กับประชาชนนั้น ต้องละเอียดต้องเจาะเข้าไปและจะต้องถือมาตรฐานศีลธรรมให้มากกว่านี้ครับ